สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตั๊กแตนอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับผม สำหรับใครที่สนใจตั๊กแตนนะครับสนใจไข่ตั๊กแตนนะครับ ทักเข้ามาได้เลยครับผมตอนนี้เราจะมี ไข่จำหน่ายแล้วครับ คาดว่า เรารุ่นนี้เราจะมีประมาณ 7-8 กิโลนะครับไข่นะครับ ไข่ขีดละ900บาทนะครับขีดละ900บาทนะครับ ก็อีกไม่กี่วันครับผมนี่ฮะตอนนี้ก็คือมาดูกรงนี้นะครับกรงนี้นะครับ ความกว้างที่ประมาณ80เซนนะครับความยาวที่3เมตรนะครับความสูงก็ประมาณ80เซนนะครับอันนี้เราเลี้ยงด้วยไข่3ขีดนะครับดูฮะ ตั๊กแตนเยอะมากนะครับ ขาก็รองด้วย นะครับน้ำมันเครื่องผสมน้ำนะครับผมเนี่ยเราให้กินหญ้า หวานอิสราเอลหญ้า เนเปีย กับใบกล้วยนะครับมาดูข้างในนะครับ ข้างในนี้ก็ เริ่มลอกคราบนะครับประมาณ70% แล้วครับ เนี่ยเยอะมากครับท่านผู้ชมนะครับข้างในเยอะมากนะครับเต็มเลยครับผม เนี่ยแบบนี้เลยตั๊กแตนปาทังก้าโมไข่โมจีนนะครับ ใช้เวลาเลี้ยงแค่2เดือนก็จับขายได้นะครับผม นะครับ เนี่ยเป็นอาชีพ นะครับเป็นอาชีพเสริมได้อย่างดีครับผม ใช้เวลาเลี้ยง ระยะสั้นครับ2เดือนจับขายได้นะครับ การเลี้ยงนะครับ มันใช้เวลาในการเจริญเติบโตนะครับมันจะมีการลอกคราบ5ครั้งนะครับผม ประมาณ 40-50 วันก็จะเริ่มจับคู่ผสมพันธุ์แล้วครับนี่ฮะ อันนี้ เป็นมุ้งนะครับ ผมเอาโต๊ะนะครับโต๊ะมีสีขาวนี่ครับผม แล้วก็รองด้วยน้ำนะครับแล้วก็เอาผ้าเย็บมุ้งเย็บซ้ำเองนะครับ เย็บเป็นมุ้งสี่เหลี่ยมแล้วก็ใส่ซิป2ด้านนะครับ แล้วก็ผูกเชือกเหมือนมุ้งที่เรานอนเลยครับผม นะฮะก็ ตรงนี้เลี้ยงไข่ประมาณ4ขีดกว่านะครับ ตอนนี้ก็หลายหมื่นตัวนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะครับ ให้ดูข้างในนะครับ เนี่ย ตอนนี้ตั๊กแตนเขากำลังกินนะครับ เนี่ยตอนนี้กำลังกินนะครับ เนี่ย ตัวนี้ลอกคราบวัยที่4แล้วครับเหลืออีกรอบหนึ่งก็จะ เป็นตัวเต็มวัยนะครับรุ่นนี้นะครับ มาดูตรงนี้นะครับเขา วันนี้หน้าฝนนะครับเขาจะออกมาหาแดดนะครับ เนี่ยแดดไม่ค่อยมีครับเขาจะออกไปอยู่ข้างบนนะครับ เห็นเยอะเลยครับ เนี่ยมุมนี้ก็เยอะเลยครับผม เนี่ยอันนี้กำลังลอกคราบนะครับไหนดูเห็นไหม เดี๋ยวนี่อันนี้กำลังลอกคราบนะครับวัย3เข้าสู่วัย4นะครับ กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับเนาะ ก็นี่ครับประมาณนี้ครับผมตั๊กแตนปาทังก้า นะครับเลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่ายนี่ครับ เนี่ยกินใบตองใบกล้วยใบอ้อย ใบข้าวโพดใบหญ้านะครับกินได้หมดนะครับกินดีมากครับ น้ำก็ไม่ต้องให้นะครับให้แค่นี้นะครับผม ช่วงโตประมาณนี้นะครับเขาจะกินจุมากนะครับ กินจุนะครับต้องให้วันละ3มื้อนะครับผม แต่ก็คือประหยัดต้นทุนไปเยอะนะครับมันไม่เหมือนจิ้งหรีดต่างๆเราต้องซื้ออาหารมาขุนอันนี้คือกินของที่เรามีนะครับ ใบตองใบ ข้าวใบหญ้า สารพัดใบที่มันกินได้ผักตบก็กินได้นะครับใบข่อย ต้นสะระแหน่ก็กินได้นะครับ เอาของที่เรามีอยู่มาใช้นะครับมาให้มันกินนะครับประหยัดต้นทุนค่าอาหารไปเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ การเลี้ยงก็แล้วแต่ละคนจะประยุกต์เอาเลยครับ มีหลายแบบหลายวิธีครับ เนี่ยก็เอามาให้ดูแนวทางนะครับ หรือจะทำเป็นตู้แบบนี้ก็ได้ครับผมเป็นตู้นะครับอันนี้เอา เหล็กซีลายทำ ตู้แบบนี้ก็ได้นะครับ เนาะก็ได้หลายแบบแล้วแต่ใครจะประยุกต์เอานะครับผมแล้วแต่ใครจะประยุกต์เอาแต่ถ้าทำขีดเดียวแนะนำให้ทำตู้มานี้ถ้าขายขีดเดียวนะครับ ตู้มานี้1ตารางเมตรพอดีนะครับ แต่ผมคือแบบทำใหญ่หน่อยนะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ เพราะว่าใหญ่นี่ก็ดูแล ง่ายถ้าเราเลี้ยงเยอะนะครับ ทำอันนี้ก็ดูแลง่ายนะครับคือผมไม่ทำตรงพื้นเลยเพราะว่ามันมีมดมากัดไข่นั่นเอง ฉะนั้นผมก็เลยทำเป็นยกสูงแบบนี้นะครับ เวลาดูแลก็ง่ายนะครับเวลาเราเก็บขี้เราก็สามารถที่จะเนี่ยโกย ให้มัน รวมกันนะครับเก็บได้ง่ายนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับผม สำหรับมุ้งใครที่จะเลี้ยงนะครับแนะนำให้เป็นมุ้งสีขาว32ตาขึ้นไปนะครับมุ้งสีขาว32ตาขึ้นไป นะครับ มันจะทนกว่าสีฟ้าสีฟ้าแค่16ถึง20ตา ครับอันนี้ขนาด32ตานะครับดูครับมันรอยมันทำลายนะครับมันจะมาขูดนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็มีขาด เราค่อยเย็บเอานะครับ เนาะตั๊กแตนเขาดื้อนะครับแล้วเราต้องให้อาหารให้เพียงพอนะครับถ้าไม่พอเขาจะกัดกันกัด มุ้งกัดตะข่ายนะครับเอาเป็นว่าใครสนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับหรือโทรเบอร์โทร 0910565672 สอบถามมาได้เลย นะครับเรามีจำหน่ายนะครับ อีก ประมาณ 5 ถึง 10 วันเราเริ่มที่จะ ปล่อย นะครับปล่อยไข่ นะครับผมขีดละ900 บาทมีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ อยากสอบถามวิธีการเลี้ยงเราก็อธิบายได้นะครับมีวิธีการแนะนำ นะครับผมก็ฝากสวนไว้ด้วยครับหรือใครที่อยากมาชมสวนนะครับบ้านชกใต้ตำบลอุโลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์พิกัดสวนมะเดื่อฝรั่งสุรินทร์นะครับผมก็ มาดูกันได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับดูแลง่ายนะครับผม ปัญหาของเขามดนะครับ ปัญหาหลักคือมดเราต้อง รองน้ำมีขารองน้ำเพื่อ จำกัดเรื่องมด นะครับแล้วก็ ต้องอยู่แดดแบบนี้ครับผมมีแดดส่อง นะครับแล้วก็ถ้าแดดร้อนจัด เอาผ้าอะไรนิดๆใส่ข้างบนพรางแสง นะครับ ก็ช่วยได้ นะครับท่านผู้ชมนะครับ หรือขยัน ยกเข้ายกออกก็ได้ ยกไว้ในร่มตากแดดอะไรประมาณนี้นะครับ เจอฝนก็ยกเก็บ ได้เหมือนกัน นะครับ แล้วแต่ประยุกต์เอานะครับ มันใช้เวลาสั้นแค่ 2 เดือนนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนแล้วก็มารับชมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ